เออ ขอบคุณครับ
น้ำเหงา
ครับ หมอนั่นพร้อมบ่ครับ
แกเคยมาประจำนี่เนาะ
ครับผม
เนาะมีน้ำน้ำมีน้ำ เอาเคยพูดไปเอา
อา ครับ
ก็ตาว่าว่าตาย
หือ
ตาว่าว่าตายไปเกี่ยวทุกเกี่ยวนะ พอเรา
อิหยังเกาะตา
พอเราบ่งามเลยคุณ
โอ้ อั่น มันมีหลายหม้องครับ แต่ว่ามาหม้องนี้ อั่น ก่อนหมู่ของรถคันนี้
โอ้มีสองคันบ่
ครับ
เออ
อั่น มะ มีแต่ผู้มะ มะย่อมมะแย่มแหมตา แบบว่าไปเกี่ยวมาแล้วแบบว่าไปเก็บทีหลังจั่งซี้ครับ ผู้ละไร่สองไร่
มันก็แค่ นี่ล่ำเบิดเลย
แม่นครับ ก็ไว้ เพราะว่าเพิ่นก็สิแบบมีหน้าที่แบบเอารถไปส่งไว้จั่งซี้ครับ เพราะว่ามันก็จ้าง จ้างคนเกี่ยวอีกคันหนึ่ง
ในครบเครื่องเนี่ย นี่คุยได้เครื่องหนึ่ง
มันน้อย หลายโพดผู้อยากได้ตา แต่ว่าหั้นจั่งซี้เขาเจ้าว่ามันก็สิน้อยก็สิอันนั้นนะ งัวผู้ใดซั้นตา
นะ
งัวผู้ใดซั้น
ว่าเป็นคนละแดงกันคนละหน้าคนละเจ้า เขาล้อมรวด เปิด เปิดมือละของให้นะเปิดมือละคู่คู่กับมา ไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลง
ครับ
บัดนี้น้ำมันหายใหญ่บัดนี้น้ำมันขังนั่งใส่เล่นบ้างบ่ท่วม
อ๋อ
แล้วต่อก๊อกน้ำต่อ มาตลอดปีหูยายยางใส่ยางใส่ ก็ ดีดีพวกห้าบ่ห้ามนะ เขาเปิดน้ำมันเขาโต
อ๋อ แม่นอยู่ครับ มัน มันบ่ท่วมจักเทื่อ
เปิดมันมันเจ๋งมัน
ครับ
น้ำมันขังห่วง
มันต้องปั่นใส่สาไว้ได้บ่ตา เฮ็ดสาน้อยปั่นใส่ไว้
เออ
แล้วก็สูบใส่เที่ยเดียว แล้วก็ปั่นขึ้นสาไว้
วัดขึ้นสามเลย
บ่ซั้นก็หาถังมาไว้ครับผม ถังก็สิประหยัดกว่าบ่จกสาอยู่บ่ บ่เปลืองที่ตาพร้อม ปั่นขึ้นถังไว้
มันตายยังไงเปิดลงขาเลย
ครับ
เนี่ยมันก็สูบขาเลย
เฮ็ดโกดังแล้วเอาปุ๋ยมาขายตา
ฮะ
เฮ็ดโกดังแล้วเอาปุ๋ยมาขาย หัวอาหารวัว หัวอาหารอันนั้น
เนี่ย
นี่แหมแม่นที่ตาบ่เนี่ย โอ้ แถวนี้อั่นนาหลายแบบขายปุ๋ยออกมาลงแบบ เทื่อร้อยสองร้อยสอบ ได้ขายอยู่ผมว่า คนเฮ็ดนาหลายนาปัง ร้านขายปุ๋ยหลายบ่ตาอยู่ปากคลอง
นี่ มันแพงตัวพันห้าพันหก
ครับมันก็ส่ำนั้นเบิดล่ะ โว้ย ไปเอาน้ำตังกินมาลง
ได้พ่อคิดสอบบ่เพิ่น
น่าจะประมาณนั้นครับตา
ประมาณ
ฟังนะ
ก็
หาสอบ
ปีกายมันปีกายมัน มันงามเหลือได้ได้เศร้ากว่า
มองอันเกี่ยวไว้อันนึงอันประมาณทำแต่พญายสามเหลี่ยมไปนิดหน่อยอะเนี่ย ได้สามสอบนะหมู่บ้านนี่โอ้
น้อยๆสิ
ลงไปเกี่ยวสามเหลี่ยมนิดหน่อยเพื่อนน่ะนะ
เออ
แบบว่ามันสุกกวนหมู่สามสอบเนาะ
งามเลย มันงามมาก
แม่นครับ โอ้หมู่บ้านนี่บ่ได้งานได้ฝนตกบ่มีคนเกี่ยว
มันตกเดียวคนมาเกี่ยว
ครับผมสี่โมงได้ขึ้นมาแล้วเมื่อวาน
บอกแม่ว่าได้ของมือแล้วมันตก
ผมบอกมันอยู่แต่ว่าบอก ตาบอกผมไว้ผมก็เลยบอกว่า มันมีตามาเออเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปถามตามื้อนี้มันก็มาสิมาถามแต่ว่าน้าอ้อยโทรไปบอกวัน ตาตากไว้กินแม่นบ่ครับ บ่ได้ขาย
บ่บ่ได้ขาย ซื้อกินเบิดห้าพันเลยนี่
ซื้อข้าวกินบ่ครับ
มาย่าย ย่ายไม่เสียย่าย เบิดสามพันไปซื้อเขา
เอาอันนี้เป็นไส้โสดบ่วะที่นี่
สี่มื้อ ผมแม่นย่ายเฒ่ามันแม่ย่ายแม่เฒ่านะ
โอ้
แม่เฒ่าใช่ผม
<laughs>
ย่ายแท้ยังขายของอยู่
ครับผม
แม่เฒ่าแม่เฒ่าเราเก้าสิบกว่าปีแล้ว
โอ้
เขาตายแล้วลมหน้า
ครับ
หัวแตกไปโรงพยาบาล ขึ้นเลย เออ สิ้นเดือนนี่เฮ็ดบุญเล่า แค่สองแสนสามนะ ยังไม่ได้แจกเขาดิ ว่ามันที่มือมือก็ต้องไป กินข้าวของ มันมีเงินแสนพอแล้วงาน สองแสนเกิด
โอ้ เฮ็ดแบบประหยัดเฮ็ดแบบอะไรก็เป็นแสนแล้วตาเอ้ย
ของแค่
ครับผม
ได้ใจ
เฮ็ดแบบประหยัดเหล้าเบียร์นี่ประหยัดบ่ให้คนกินก็ต้องเบิดเป็นหมื่นสองหมื่นเอาไป
เนี่ย
แบบว่าบ่ให้คนกินเอามาแบบเฉพาะให้คนมาเฮ็ด มาแต่ไปเฮ็ดงานสร้างเรือนน้อยให้อั่นผู้จากไปจั่งซี้ ส่ำนั้นก็เบิดแล้ว
เออนั่น เป็นภาษา
จักหน่อยก็แล้วติ
เออเนาะ
ที่แรกมันว่าสิบ่ได้มาของตาเดะมันมันได้มาถามไง
ว่า
แม่ใหญ่อ้อยเพิ่นก็บ่ได้โทรไปบอกเพิ่นลืมเพิ่นว่า
โอ้มากเลยทางด้วยตรงนี้
วันนี้ไปบอกแม่ใหญ่หนึ่งไปท่าอยู่นาเลยว่าซั้นเดี๋ยวผมกินข้าวแป๊บหนึ่งผมลงไป ได้มาพี้ก่อนทันได้ไปกินทันได้ไปหาเขาเจ้าอยู่ เขาเจ้าไปหางอมงอม
มองว่าวัน วันที่มันจัดนี้มาก ผม มีมัน จับอยู่เนี่ย วันที่มา